Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูข้อมูลอัปเดตรถยนต์ของค่าย BYD นะฮะ ซึ่งจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นะครับผมนั่นก็คือ BYD Seagull EV นะครับ รถยนต์แฮชแบ็กไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ ที่เตรียมจะเปิดตัวในวันที่ 18 เมษายนในประเทศจีนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลนะครับ ขอท่านผู้ชมนะครับผมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป
หลังจากที่ทางค่าย BYD นะครับได้ทยอยเปิดเผยข้อมูลล่วงหน้าของ BYD Seagull ล่าสุดทางผู้ผลิตรถยนต์ดินแดนมังกรจีน ได้เปิดเผยภาพ Official แรกของ BYD Seagull ออกมาแล้ว ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าซิตี้คาร์ขนาดเล็ก ที่มาพร้อมรูปทรงแฮชแบ็กออกมา พร้อมเผยกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยจะมีขึ้นในวันที่ 18 เมษายน ปี 2023 ที่จะถึงนี้นะฮะสำหรับ BYD Seagull นะฮะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าตัวใหม่ของทางค่าย BYD ที่จะมาพร้อมภาษาการออกแบบที่เรียกว่า Marine Aesthetic โดยจะมาเป็นโมเดลรุ่นเริ่มต้นของซีรีส์ Ocean ที่ประกอบไปด้วย BYD Dolphin BYD Seal และ Sea Lion ที่มาในรูปแบบ SUV EV ซึ่งจะเปิดตัวในไตรมาสที่ 2 ของปี 2023 นี้นะครับ ในด้านของราคาค่าตัวของเจ้ารถนางนวลไฟฟ้าตัวนี้นะฮะคาดว่าจะมีราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการอยู่ประมาณ 80,000 ถึง 100,000 หยวน หรือตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ 3.96 ถึง 4.96 แสนบาท ซึ่งจะมีราคาที่มากกว่าของดีลเลอร์ที่มีข่าวหลุดออกมาก่อนหน้านี้นะฮะ มาดูที่งานดีไซน์กันบ้างนะฮะ ตัวรถจะถูกออกแบบมาเพื่อเอาใจวัยรุ่นโดยเฉพาะกลุ่มสาวๆ ด้วยรูปลักษณ์ที่เล็กและทันสมัย ในด้านรูปลักษณ์หน้าตา ถอดแบบออกมาจากรุ่นพี่นะครับอย่าง BYD Dolphin โดยตัวรถจะเป็นแบบ 4 ที่นั่ง 5 ประตู ด้านหน้าจะออกแบบไม่มีกระจังหน้า มีเพียงโลโก้ตรา BYD ติ๊กไว้ที่ส่วนหน้า ด้านหน้าจะมีช่องรับลมขนาดใหญ่ มาพร้อมกับชุดไฟหน้าดีไซน์ดูเฉียบคม ที่จะมีทั้งแบบหลอดไส้และ LED ซึ่งตรงนี้นะฮะจะขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยนะฮะ ในส่วนของกระจกบังลมจะดีไซน์ให้มีขนาดใหญ่เพื่อสร้างทัศนวิสัยในการมองให้กว้างขึ้น มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนอันเดียวนะฮะ ในส่วนของด้านข้างนะฮะ ซุ้มล้อถูกตีโป่งให้มีสันเหลี่ยมคม พร้อมเสริมด้วยขอบซุ้มล้อสีดำ ในส่วนของล้อนะฮะจะมีทั้งแบบล้อกระทะพร้อมฝาครอบ และล้ออลลอย โดยจะมีทั้งขนาด 15-16 นิ้ว ด้านท้ายติดตั้งสปอยเลอร์หลังคา พร้อมตกแต่งที่เสาซีด้านท้ายด้วยแถบสีดำ เพื่อทำให้ตัวหลังคาดูโปร่งสูงขึ้น ในขณะที่ชุดไฟท้ายนะครับมาแบบพาดยาวเต็มพื้นที่ของด้านหลังนะฮะ สำหรับมิติของตัวถังนะครับจะมีความยาวอยู่ที่ 3,780 มิลลิเมตร กว้าง 1,715 มิลลิเมตร และสูง 1,540 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนะครับจะอยู่ที่ 2,500 มิลลิเมตรสำหรับภายในห้องโดยสารนะฮะยังไม่มีภาพเปิดเผยออกมาแบบชัดเจนนะครับ มีเพียงภาพที่แอบถ่ายภายในไว้เท่านั้นนะฮะ ซึ่งจะเห็นถึงความคล้ายและใกล้เคียงกับห้องโดยสารของ BYD Dolphin แต่ในส่วนของหน้าจอ Infotainment นะครับจะมีขนาดเล็กกว่า และแผงหน้าปัดแสดงข้อมูลการขับขี่ก็มีขนาดที่แตกต่างกัน นอกจากนั้นในส่วนของคอนโซลกลางของ BYD Seagull เนี่ยจะมาพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำขนาดใหญ่ 2 ช่อง และแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายที่วางอยู่ใต้คอนโซลหน้านะฮะ นอกจากนี้นะฮะยังมีความเป็นไปได้สูงว่า BYD Seagull จะถูกติดตั้งแบตเตอรี่แบบโซเดียมไอออนซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของทางค่าย BYD มีจุดเด่นที่ต้นทุนด้านการผลิตที่ต่ำกว่าแบตเตอรี่ประเภทอื่นๆ เหมาะสำหรับการติดตั้งลงในรถยนต์ขนาดเล็ก เพื่อให้มีราคาจำหน่ายที่น่าดึงดูดมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังไม่จำเป็นต้องใช้วัสดุแบบลิเธียมเลยแม้แต่น้อย หากแต่เป็นโซเดียมซึ่งเป็นวัสดุที่หาง่ายมากกว่า อย่างไรก็ตามนะผมก็ยังมีข้อด้อยในระยะเวลาการชาร์จ และการปล่อยกระแสไฟได้น้อยกว่าแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนสำหรับแบตเตอรี่ของ BYD Seagull นะครับ เบื้องต้นมีรายงานโดยสื่อต่างประเทศ ว่าจะให้เลือก 2 ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ 30 กิโลวัตต์อาวนะฮะ ซึ่งจะวิ่งในระยะทาง 305 กิโลเมตร และ 38 กิโลวัตต์อาวซึ่งจะวิ่งในระยะทาง 405 กิโลเมตร ตามมาตรฐานการทดสอบ CLTC นะฮะ สำหรับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับมีกำลัง 74 แรงม้า และ 100 แรงม้า และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ นี่ก็เป็นสเปคทั้งหมดนะครับของ BYD Seagull EV นะครับ รถยนต์แฮชแบ็กไฟฟ้าขนาดเล็กนะรุ่นใหม่ของทางค่าย BYD นะครับ ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าวันที่ 18 เมษายนที่ถึงนี้นะครับ ทาง BYD เนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าเนาะและที่สำคัญนะครับในประเทศไทยเนี่ยจะนำ byd seagull ev นะครับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเข้ามาจำหน่ายเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามชมข่าวสารกันอีกครั้งนะครับสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย